คิดถึงน้องนโมเลยอะ เดี๋ยวเบียร์วันหน้าไปหาน้องนโมกับพี่เดือน แล้วก็ไปจ้องหน้าเลยนะ นี่ไงพี่เดือน สวัสดีพี่ภูค่ะ
พี่เดือนจ๋า พี่เดือนมาแล้วเหรอ พี่เดือน
พี่เดือน น้องนโมสอง
เอ็นจัง
นโม พี่ว่าทรงเมื่อกี้น่ารักกว่าเบียร์ ทรงเมื่อกี้น่ารัก เออ ทรงนี้แหละน่ารัก สวัสดีค่ะคุณวานิดา สวัสดีค่ะ คุณจุติ สวัสดีค่ะ
พี่เดือน วันนี้พี่เพชรออกจากถ้ำนะพี่เดือน
สวัสดีค่ะ
เขาไปเรียนที่ โอ๊ย ทำไมมันแดงนานแท้เนาะ
128 เสื้อ อะไรนะ อะไรนะ กันเดอร์ระเบีย
คือกันเด้อระเบีย
คือกันกับไอ้น้องนโมแหม คือกันกับน้องนโม
ฮะ หยังก่อ ต่อสลอน 1 นิ้วมี มีหกหุ่น มีสี่หุ่น 1 นิ้วบ่ได้เอามา รถบ่าเดี๋ยวเปิ้นบ่ปิดจ้ะ บ่าเดี๋ยวขวายเปิ้นจะปิด ไปซื้อบ่าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเปิ้นปิด 4 โมง 5 โมงอะ
Kalya ชาแนลกำลังถ่าย
เออ เป็นละ Kalya ชาแนล มาอู้อี้ เดี๋ยวมันจะออกละ ซื้อขวากันเจ้า ซื้อขวากันเจ้า อู้ไหนตัวนั้นน่ะ อู้ตังหน้าจอไปแล้ว บินหน้าจอมาเฮ้ย ลาบินมาเฮ้ยก่อน เราเจ้า ซื้อแม่ครัว ครัวแม่ก๊าแป๊บแป๊มเจ้า จิ๊นปูป๋าผักไม้จะเขียเจ้า แม่ก๊าแป๊มแป๊มเจ้า
กล้องหลัง
กล้องหลังเอากะ
กล้องหลัง
กะ แม่ก๊าแป๊มแป๊มเจ้า ตี้แตงอ่อนนี่เจ้า
นี่
นี่เจ้า สองอย่างนี่ค่ะ 13 บาทเจ้า ขายถูกๆ ขายบ่แปงเจ้า
เรียกเหรอ เรียกได้เลย
เรียกได้เลยค่ะ แป๊มแป๊ม แคบหมู 10 บาท 20 บาทเจ้า ใหม่ๆ สดๆ เลยค่ะ
เอาปาดเลย
เอาเลยเจ้า ปลาดุกย่างก็มีนะเจ้า จิ๊นหมูก็มีนะเจ้า ผักสดก็มีนะเจ้า 20
ของหลาน
33 33
แต่คนจะไปก็ไปนะ แต่ว่าเป็นคนเจียงไฮ้ได้คุณกะ
33 40 อีคุณอยู่นี่
ที่ไหน
อยู่แถวว่าวัดขาวนี่มันเคยบอกให้แต่งอยู่
อ๋อพ่ออันอ้ายมันเป็นเจ้าว่า
นี่ เจ้า อีคุณมันเคยอ้วกคุณบ้านมันอยู่โซนไหน พี่แตงอันนี้วัดขาวนี่เราตรงไปเราจะไปตีอันอย่างก็ สวนดอกนั่นสวนนี้ก็ตีเจียงไฮ้นั่นน่ะเอามึงไปเส้นนั่นก็เออหน้าบ้านจะไปเส้นนั่นอีว่ะ
อ๋อ
แล้วมันอยู่โซนเนี่ย
ไปง่ายไปได้แต่ไปแบบก่อนเมื่อตอนนั้นมันขี่รถสายนี่อยู่อะ
เนี่ย กะ เปิ้นมาหูแต่ว่ามาตอนเปิ้นไปกาดหน้าอุโมงค์ไล่แป้งเนี่ย
เราหูแต่ว่าเมื่อเช้า
กะแป้งว่าพี่แตงมึงไปกุนแต่กุนไหน กุนประดาพี่เน็ตว่าไปเรื่อยแต่วันนั้นน่ะมันส่งขนมเส้นปีอยู่แต่วันศุกร์ปีมหันมันวันเสาร์ปีมหันเนาะแล้วปีอยู่มันติด
เออ อืม
มันตายแล้วโอ้ตายไปยังเขาก็สะดุ้งให้เนาะ
มันถ้าจะ
เนี่ย
จนค่ะแล้วมันกระเด็นก่อน น่าจะจนเพราะนั้นมันสูงไปถ้าไปถึงห้าพระราชจะจอดชะลอแล้วพอรถตะปุนมาถ้ารถตะปุนมาถึงจะอ้อม
อีเขาว่าพี่หนุ่ยเล่นฟิตเนสอยู่ว่าพี่หนุ่ยฝากกำหน่อยจะไปปากกอง ถ้าจะไปซื้อขนมมาได้ยินเขาว่ามันอยากกินขนมโคกแฟรนไชส์อยู่แล้วเขาว่ามันไปขายปากกองหน้าโรงพยาบาลสารปีมันถ้าจะไปซื้อขนมโคกตอนแรกเขาคิดว่าไปหาเจ๊ดาวไปว่าเจ๊ดาวไปถึงปีสักกำ
อ๋อ อ๋อ
ไปถึงมันจะไปแมลงข้ามบุญ ไปถึงปีสักกำ
อ๋อมันมืดแล้วมันมาหันแต่ประเดี๋ยวเปิ้นทาสีนะ
มันยังเจ้าอยู่5 โมงปลายที่มันไปซื้อขนมโคกนั่นนะเขาว่าคิดว่า
อ๋อ จ้ะ อันแสดงว่ามันอุบัติเหตุตั้งแต่5 โมงปลาย
แล้วมันปีกมา แล้วมันซื้อขนมโคกมันให้จะวายปิ้งมาโทรศัพท์มือถือมันก็ยังเอาไว้ที่ร้าน
อ๋ออ้าก็โทรหาป๊าป๊าก็เลยไอ้บอมก็เลยโทรหาป๊าป๊า
มันเอาแต่กระเป๋าสตางค์ไป โทรศัพท์มือถือมันกระเป๋ามันไม่ได้มาเอากระเป๋าสตางค์ไปอย่างเดียวอีกุลนะ
อ๋อเปิงก็โซ่หากับไปตี 1ตี2
แล้ว มันถ้าจะเอาวายรถกลับมาแล้วเขาว่ารถโจนกันนะเขาว่าหันเขาว่ามันโจนปุ๊บมันกระเด็นไปหารถคนวิ่งมา
เออเออเพราะมันจะเอียงนี่เลยนะ
มันกระเด็นมากลางถนน
เออ
รถถ้าจะหนีบมัน
เออเพราะว่าเขาว่า
ขามันเขาว่าเลือดเบอะเลือดเบอะเลือดออกยังกัดก๊อกหน้าเขาว่าวุยวุยอีลุงนั่นเปิดไปจับหันลุงกับจอดพอนะแล้วตอนนั้นตำรวจมาแต่ว่านอนแอนแบงอยู่กลางถนนอี
อืม โอ้เจ้าค่ะเหิน
เขาว่ามันนอนอยู่อีหน้าตานี่มีแต่เลือดเลือดเต็มถนนนี่เขาว่านะเลือดออกที่วางขานี่จอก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 อีเขาว่า
เออตัดหันตัดหัน มันหักกัน
รถถ้าจะหนีบขานี่ฮักอะมันกระเด็นมารถคนวิ่งมาถ้าจะหนีบพอดีอะ
มัน มันบัดตันกะมันเบรกบัดตันกะ
เปิ้นเบรกบัดตันเนี่ยมันกระเด็นปุ๊บ
รถก็มันเปิ้นกับบันนีอ่ะ
ก็มาหู้ก็มาหันน่ะมันก็ไปเลยกะแล้วพี่อพลมาเปิ้นเอาไปโรงพยาบาลปากกองปากกองมันก็มีบัตรมีอย่างที่ยังเนาะ
อืม
เปิ้นก็ส่งไปอันปะแงะ ได้บอมกับโทรเช็คไปพอรถมันสิ
อ๋อ
โรงพักแม่
อ๋อเปิ้นก็เลยบอกว่าเป็นไผเพราะว่าโทรศัพท์มันก็ไปอยู่
แม่น บ่มีโทรศัพท์มีร้านมีหมด
อ๋อ
เนี่ย
มายกไปสั่ง
เพราะว่าไปหันเลือดมันนะที่ขาเนี่ยมันออกจากก๊อกน้ำนี่อุ้ยอุ้ยเลือดรถถ้าจะหนีบมัน รถหนีบมันกะ
รถย่ำใส่กันเนาะ
เปิ้นมาวิ่งมาปุ๊บมันเบรกตันน่ะ
แต่หัวมันถ้าอย่างหัวมันตายเพราะอย่างหัว
หัวมันกระแทกหน้าตามีก็เลือดหมดเขาว่ะ อุ้ยพูดแล้วกลัว แต่แบบนี้ ก็ไหวคุณตายเข้าเขาจะก็อ่อนหมด นอนก็เหมือนรับ
ก็เมื่อตอนมันไปแดมหัวเหียนมันขี่รถไก่เข้าไปแล้ว2-3
เอ้า
วันก่อนนะนกนะโหจิจักเจ๊เจ๊
นั่น
ว่าแต่แม่ว่าเนี่ยดักปิ้งมา2 วันละ
ก็อีกคุณตายนะแข้งขาอ่อนหมดน่ะ
โอ้มันอยู่บ้านเฮาหลายปีแล้วนะ
แม่นแต่แรกมันว่านะ
เป็น10 ปีพุ่นเลย
น้องไปอู้ประดาฟังนะพี่แตงน้องไปบ้านน้องมีสมบัติอย่างสักอย่างถ้าน้องตายหรืออย่างไรหนึ่งน้องก็ขอตายที่นี่นะบอกมึงก็เลี้ยงบอกนี่นะกูจัดการก็เจอมึงไหวนะ
เพิ่นมาเอาเนี่ยพี่น้องเพิ่น
เป็นว่าเพิ่นโทรไปพี่น้องเพิ่นมาเอาอยู่นะ
อ๋ออ้ายเพิ่นเป็นเจ้าวาดวัดอยู่อ่ะ
เป็นว่า นะจ๊ะ
อ้ายไปแล้วนะ
นั่นน่ะ
คนเฮาอย่าไปก็ไปง่ายไปได้จ้ะ
นั่นเนาะพี่ดาบอก
หูเนื้อหูตัว
ตายได้มันก็ปุ้น
ถึงเวลามันก็ต้องไปแหละถ้าเปิ้นบังเปิ้นจี้มาแล้วว่าพออยู่กี่ปีอ่ะแม่เนาะ
แม่มันจะฝังไงอย่างมันไป
มันละล้าน
ฝั่งไปซื้อขนมโคกนะ
มันละล้านไปก่อนมันฟังไปฟังมาก่อน
ฝั่งไปซื้อขนมโคกนะขยะขนมโคกขยะเนี่ยล้ำมาเหลือ หมูกี่รถเลี้ยวก็เหี่ยวเนี่ย
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ
เขาโทรชวนไปนวด
สวัสดีเจ้า
ที่ไวท์ฮาวน่ะ
คลิปนี้ไลฟ์นี้คลิปนี้ก็ไว้ตีก่อนเนาะเจ้าเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่เนอะขอบคุณนักๆนะเจ้าที่กดติดตามและจนจะ ถ้าผิดถ้าไอ้อย่างอู้ผิดถูกไปหรือทำผิดถูกไปก็ขอโทษขอสุมาเด้อสวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะเจ้าสวัสดีเจ้า